ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สลากินของคาวเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กำลังจะมาต่อของหวาน ขอบอกว่าทีเด็ดมากๆ น่ากินแล้วก็ต้องสั่ง คือจริงๆเมื่อก่อนเขาอะเสิร์ฟแค่วันหนึ่งสิบถ้วยเท่านั้น แต่ตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วอะค่ะ นี่ เมลอนบิงซู น่ากินไหมสุดฤทธิ์ จะเอางี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดเดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูเลย คือแบบอุ้ยแบบ อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นนมอะค่ะ ไอติมนมหรือเปล่าไม่รู้ประมาณเนี้ยเราลองชิม หืมหอมหอมนมมากๆนี่เราเอาด้วย เดี๋ยวจะขอตัดนี้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ถนัด อันนี้ก่อนนี่ คือแบบลูกหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็มีอัลมอนด์ อัลมอนด์ฝานนี่ลองชิม อืม เมลอนหวานมาก หวานแล้วแบบพอเจอไอติมเย็นๆแล้วหอมๆแบบ เลิศอ่ะ อืม ชุ่มฉ่ำอากาศร้อนนะเหมาะมาก อร่อยอ่ะแล้วแบบดูสิ แบบ ฟินเนาะ แนนนี่แนนนี่ลองชิมดูสิ
หืม
อืม
พันสองห้าสิบดีไหม
อืมแหละ ลองชิม เลิศมากเลยอ่ะ เย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจอ่ะ
เราได้ห้าร้อยก็โอเคเนาะ
ลองชิมสิอร่อยไหม อร่อยไหมเนาะหอมนมแล้วแบบอร่อยอ่ะแนะนำเลยว่าควรจะสั่งนะจ๊ะแบบของหวานอันนี้เลิศจริงๆ อืม เดี๋ยวชิมมันคำนึงจะไปแล้วอืมเพราะว่าอ่ะอืมกับหล่อน
เอาละ
มีคนถามมีแบบ
พี่เด็ดอ่ะตัดครึ่งหนึ่งว่า ใหญ่มาก
บ้านตู้
ไม่ได้ตัดไม่ได้ต้องกินคำเลย
รอบๆแล้วก็มีแบบ มีแค่แบบเดียวไม่ได้หรอกมันราคาแบบห้าสิบ
อืม เป็นไง โอเค เดี๋ยวนี้จะไปแล้ว อย่าลืมแนะนำเมลอนบิงซู อันนี้ร้าน school food นะจ๊ะชั้นสาม ตึกเมอร์คิวรี่ โอเค เดี๋ยวนี้ไปก่อนละบ๊ายบายไปกินต่อก่อน